ดูให้ลึกทุกซอกทุกมุมเหมือนนั่งเรือยอชต์เลยนะไม่ต้องใช้เงินออกรถยังได้เลยครับ สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนิสสันเทียน่านะครับนิสสันเทียน่าเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ปี 2003 นะครับโฉมแรกถึงปี 2008 Generation ที่ 1 J31 โฉมที่ 2 เครื่องยนต์ J32 นะครับโฉมตั้งแต่ปี 2009 ถึงปี 2013 ส่วนคันนี้เป็น Generation ที่ 3 นะครับ เครื่องยนต์ L33 ปี 2013 ปลายปีนะครับ ถึงปี 2020 Generation ปัจจุบันคือปี 2020 ขึ้นไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวของผมนะครับ Generation ที่ 3 L33 เครื่องยนต์ 2.5 XV Sunroof ปี 2017 สีขาวมุก ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ พอมา Generation ที่ 3 เนี่ยไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ 6 สูบแล้วใช้เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ แรงม้าลดลงตัวเก่านะครับ เครื่อง V6 J32 แรงม้าจะอยู่ที่ 185 แรงม้านะครับ แต่พอเป็น L33 โฉมใหม่เหลือแค่ 4 สูบ แรงม้าลดลงเหลือแค่ 173 แรงม้า แต่เพิ่มแรงบิดที่มากขึ้นนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ใครดูจบสามารถตัดสินใจซื้อกับผมได้เลย สไตล์เบียร์วิสารออโต้คาร์ดูให้ลึกนะครับ ทุกซอกทุกมุม ผมดูรถนะครับ ผมดูจากห้องเครื่องก่อนเลย L33 นะครับตัวนี้ฝากระโปรงสังเกตไหมฮะให้โช้คมาแล้ว 2 ต้นนะครับโดนบ่นเยอะนะครับในโฉมที่แล้วฝากระโปรงเนี่ยหนักมากของผมวิสารออโต้คาร์เน้นนะครับรถยนต์สวยงามน็อตเดิมน็อตไม่ขยับนะครับฝากระโปรงหรือว่าแก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมๆนี่คือเดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ต้องอยู่แผ่นกั้นความร้อนต้องอยู่สติกเกอร์มอกนะครับซีลลูกยางนะครับนี่แท้จากโรงงานครับผมซุ้มโช้คซ้ายขวานะครับคงสภาพเดิมจะมีแต้มสีอยู่นะฮะแต้มสีจากโรงงานเวลาที่เขาจะส่งมอบรถยนต์เขาต้องมี QC ตรวจเช็คน็อตทุกตัวเนี่ยขันสนิทหรือเปล่านะครับถ้าขันสนิทแล้วโอเคเขาก็จะแต้มด้วยสีตัวนี้ให้เป็นไฟโปรเจคเตอร์มานะครับมีที่ฉีดล้างไฟนะครับก็มี park sensor มีไฟตัดหมอกนะครับผม กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะครับใหญ่ๆเลยแล้วก็มีโลโก้นิสสันนะครับอยู่ตรงกลางเลยครับดูโฉบเฉี่ยวกว่ารุ่นเดิมนะครับลดอาการโต้ลมคืออากาศพลศาสตร์มันจะ flow นะครับผ่านไปได้สะดวกนะครับช่วยในการทำให้รถยนต์เนี่ยไม่ต้านลมส่งผลไปถึงให้รถยนต์เนี่ยประหยัดมากขึ้นด้วยซ้ำต่อมาด้านข้างเป็นล้ออัลลอยขอบ 17 นะครับเป็นยาง Bridgestone รุ่น Ecopia นะครับปี 2020 สัปดาห์ที่ 41 ยางใหม่มากใช้ได้อีก 2 ปี 3 ปีเลยครับกระจกมองข้างเป็นแบบมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัวนี้คือกล้องนะครับ360 องศาทำให้เราสามารถถอยจอดช่วยในการจอดรถในห้างในพื้นที่แคบๆได้ดีมากๆเลยครับถัดมานะครับเป็นมือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับมี keyless ด้วยครับตัวนี้เปิดปิดได้ โดยที่เราไม่ต้องกดกุญแจนะครับกุญแจอยู่ในตัวพอเปิดประตูแล้วนะครับผมดูนะครับร่องรอยซีลยางนะครับเดิมไหมมีเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหมเม็ดอาร์คต้องคงอยู่นะครับเดิมๆประตูเดิมๆประตูน็อตจะไม่ขยับนะครับไม่ผ่านการถอดมาก่อนนะครับ ทั้งแก้มซ้ายแก้มขวาอันนี้ที่ดูไปแล้วนะครับดูกระดูกงูเปิดมานะครับเห็นไหมฮะจะเห็นเม็ดอาร์คอยู่เม็ดอาร์คต้องอยู่เม็ดกลมๆเหมือนเดิมจากโรงงานนะครับ ประตูนะครับผมแกะทุกบาน คุยอย่างนี้เลยแกะทุกบาน คมๆเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้รองรับแก๊สโซฮอล์9195 เบนซินล้วนได้หมดครับต่ำสุดก็คือ E20 นะครับผมด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยจะออกแบบคล้ายๆกับบูมเมอแรงนะมี park sensor นะครับ 4 จุดโลโก้นะครับคำว่าเทียน่า 2.5 XV ก็คือขนาดของเครื่องยนต์นะครับผม Pure Drive Xtronic นะครับ CVT ตัวนี้บ่งบอกว่าเป็นเกียร์ CVT แล้วนั่นเองครับเปิดท้ายดูร่องรอยของความเดิมนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับดูลูกยางแกะได้แกะได้แกะดูได้นะครับเราจะเห็นน็อตไม่ขยับฝากระโปรงไม่เคยผ่านการถอดมาก่อนนะครับเห็นไหมเนี่ยน็อตจะเดิมๆเลยแบบนี้ร่องน้ำนะครับเหมือนกันร่องน้ำจะดูเม็ดอาร์ค1 2 3 4 เม็ดอาร์คต้องอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับเม็ดอาร์คตำแหน่งเม็ดอาร์คจะตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับผม ต่อมาดูภายในนะครับ หลุมยางอะไหล่นะครับเราดูรอยยาแนวรอยยาแนวจากโรงงานจะเป็นสีออกไข่ไก่นะครับเดิมๆสีเป็นสีขาวด้านรถถ้าเคยติดแก๊สถ้าติดถังแคปซูลจะติดอยู่ตรงนี้นะ จะมีรอยเจาะ ยึดขาถัง2ขานะครับตรงนี้ต้องมีรอยเจาะเหมือนกันต้องมีรอยเจาะยึดถังเหมือนกันนะครับจะเอามาถังมาตั้งลอยๆไม่ได้ครับต้องยึดนะครับอันนี้สบายใจได้นะครับผมเปิดให้ดูเลยว่าไม่เคยผ่านการติดแก๊สมาก่อนภายในก็แบบหรูหราครับเป็นสีเบจดูแบบสว่างภายในเป็นลายไม้นะครับสวยงามเบาะรู้สึกถึงความนุ่มนวลนะครับถึงความนุ่มมากเลยนะครับแต่ผมชอบเบาะตัวเก่ามากกว่านะ J32 นะครับตัวนั้นเบาะมันจะแบบว่าหนามากนะครับสมัยนั้นเขาให้นิยามกันว่าเหมือนนั่งเรือยอชต์เลยนะ ขับรถแต่เหมือนนั่งเรือยอชต์นะครับแต่รุ่นนี้เบาะก็ยังนิ่มอยู่นะครับผมลองนั่งมาหมดแล้วนะในรถไซส์เดียวกันนะครับ D segment นะครับ Toyota Camry Honda Accord ผมให้ว่า Nissan Teana เบาะนุ่มที่สุดนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ให้มานะครับก็แบบว่ารถคันหนึ่งควรจะมีครับนะพวงมาลัย multifunction นะครับ Airbag memory เบาะ2ตำแหน่งสำหรับรถที่ใช้กันแบบ2คนนะครับสามีภรรยานะครับจดจำตำแหน่งที่นั่งของกันและกันไว้เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับดีกว่าครับ ข้อดีของเทียน่าตัวท็อปนะครับเครื่องยนต์ 2005 ก็คืออัตราเร่งดีนะครับช่วงล่างนิ่มนวลนะก็กินน้ำมันนะครับแต่ก็คือกินน้อยกว่า J32 นะครับตัวนี้ในเมืองนะครับผมเฉลี่ยให้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 9-10 กิโลต่อลิตรนะครับถ้าเดินทางไกลต่างจังหวัดยาวๆอัตราเร่งคงที่ก็น่าจะทำได้ถึง 11-12 กิโลลิตรครับ เงียบนะครับห้องโดยสารเงียบเก็บเสียงได้ดี พอขับแล้วรู้สึกได้ถึงความนุ่มนวลนะครับถึงแรงม้าจะลดลงนะครับ173แรงม้าแต่ผมว่าขับโอเคเลยครับโอ้โหคันเร่งสั่งดังใจเลยครับ100ขึ้นคอสะพานนะครับ120 130 140 150 ขึ้นคอสะพาน โอ้ เป็นไงหนึบหนึบ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเท่าไหร่ นิ่งๆอะครับสบายๆปล่อยมือ ตอบสนองได้ดีมากอะแบบมันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเวลาที่เราทำความเร็วเนี่ยหลังติดเบาะเลยภาษาที่เขาเรียกกันก็จริงอย่างว่าเลยครับหลังติดเบาะมากไม่กระด้างเลย นิ่มมากๆครับนิสสันเทียน่าเนี่ยนะครับจะเป็นรถคนที่แบบว่ามีอายุหน่อยนะครับที่เขาจะใช้งานนะครับฉะนั้นเวลาที่พอมันเป็นมือสองแล้วเนี่ยมักจะได้รถที่แบบว่าสภาพดีนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานแบบสมบุกสมบันมานะครับดูสังเกตจากคันนี้ครับรถปี 2017 แท้ๆเลยนะเลขไมล์ 110,000 นะครับอุปกรณ์ที่เราจะต้องสัมผัสทุกวันในการใช้รถเนี่ยครับปุ่มต่างๆนะครับยังคงสภาพใหม่อยู่ไม่ได้สึกหรอใดๆเลยเบาะเดิมๆทุกชิ้นนะครับหนังแท้จากโรงงานทุกชิ้นเจ้าของรักษาดูแลน่าจะดีมากเลยล่ะวิสารออโต้คาร์ซื้อเข้ามาไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมยางไม่ต้องเปลี่ยนปี 2020 สัปดาห์ที่ 41 ช่วงล่างดีมาก confirm ครับคันนี้ว่าสดจริงสวยจริงเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้านิสสันเทียน่า 2.5 XV ตัวท็อปนะครับปี 2017 คันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงราคาขายอยู่ที่ 1,620,000 กว่าบาทนะครับผมวิสารออโต้คาร์นะครับขาย 699,000 บาทเท่านั้นเองครับกุญแจมีให้ 2 ดอกนะครับ book service คู่มือพร้อมนะครับอุปกรณ์ครบๆเลยครับเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เยอะมากนะครับจัดได้เต็มจัดได้ล้นเลยนะครับลูกค้าเครดิตดีๆจัดได้ 700,000 ถึง 800,000 เลยครับไม่ต้องใช้เงินออกรถยังได้เลยครับหากท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับผมหรือถ้าอยากจะติดต่อผมโดยตรงนะครับก็โทรเข้าเบอร์ 0863030300 นะครับผมขอสายเบียร์วิสารออโต้คาร์ได้เลยครับผมพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ